เขาเรียกว่าอีกคนนึง อยากเห็นเจ๊แต่งตัวแซ่บๆไม่ได้แล้วจะบอกเลยว่า เขียวไปหมด อีดอกโดนตัวเขียวไปหมด เจ๊ตำรวจในคลิปที่ใส่เครื่องแบบรัดรูปมากจริงพูดเอาง่ายๆสงสารแบบ สงสารเม็ดไข่เขาว่า สงสารเม็ดตุงแงะเขาว่าอีดอกแล้วก็เกงแบบรัดรัดแบบ เม็ดตุงแงะหายใจไม่ออกอ่ะสงสารอ่ะคือจำเป็นต้องตัดชุดตำรวจให้มันขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ถามว่าด้วย
มึงนึกถึงเวลามันกังอ่ะ
แต่ตำรวจเขาต้องใส่ฟีฟีด
<laughs> มันฟิตไปอีดอกหายใจไม่ออกกูดูแล้วกูรู้สึกสงสารเม็ดตุงแงะ พี่เบียร์สวยภายในแต่ภายนอกไม่ใช่ค่ะเบียร์จังไรทั้งนอกและในจ้ะเป็นคนตรงๆพูดเลย <coughs> ไม่เป็นไรค่ะ เรามี เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกคุยกับใครก็ได้ในนี้ถ้าเราไม่อยากคุยเราก็ไม่อยากคุยเราอยากคุยก็อยากคุยถ้าเราไม่อยากคุยเราก็ไม่อยากคุยเราคุยก็ไม่คุย
ตกลงคุยหรือไม่คุย
คุยก็ได้ไม่คุยก็ได้ถ้าเราไม่อยากคุยก็ไม่คุยถ้าอยากเราเราอยากคุยเราก็ไม่คุยอย่างเงี้ย
เราอยากคุยเราก็
ใช่ถ้าเราไม่อยากคุยเราก็คุย ถ้าใครบังคับให้เราคุยเราก็จะคุยไม่คุยอืม สรุปยังเป็นเจ้าของร้านขายยำอยู่เปล่าคะ กระเป๋าตังค์ยังคาดอยู่ที่เอวอยู่เลยค่ะ จริงๆอ่ะยังอยู่ตลอดนะ ยังในโลกความเป็นจริงยังอยู่ตลอดเอาจริงแต่โลกโซเชียลไม่ได้เข้ามาเพราะรำคาญเวียนหัวมาเป็นเพนตบะมาอยู่ ขายปลาเค็มออนไลน์ส่งไม่เป็นค่ะ ตกลงคุยไม่คุยเออคุยก็ได้ไม่คุยก็ไม่คุย มันอยู่ที่มุมมองของแต่ละคนเอาจริงคนที่เกลียดเบียร์คนที่เกลียดเบียร์อยู่ใน Facebook อะคือเราไม่สามารถที่จะไปอะไรกับเขาได้ถูกไหมคือปล่อยให้เขาเกลียดต่อไปเขาจะเกลียดก็เกลียดต่อไป มานั่งอธิบายไม่เหนื่อยแล้ว คือถ้าในเฟซเบียร์ไม่มานั่งอธิบายแล้วเหนื่อยพิมพ์หยอกเมื่อยหมดแล้วหงิก เล็บยืดแต่ถ้าเกิดว่ามาถามหน้าร้านอย่างเงี้ยเออเจ๊เบียร์เป็นยังไงนู่นนั่นเนี่ยแต่ถ้าถามมากไปก็บอกนี่ ทำเงี้ยนี่แต่ถ้าถามเรื่องส่วนตัวมากไปอืมแต่อย่างเงี้ย <laughs> อย่าให้พูดต่อนะ ถ้าถามเรื่องส่วนตัวมากเกินไปน้องพิมจะบอกว่าไงคะ
อะไร
ถ้าเราก็ถามเรื่องส่วนตัวของเจ๊มากเกินไปเงี้ยแล้วพิมจะถามเขาว่าไงคะ
บอกเขาอยู่เฉย
<laughs> แล้วตกลงอยากคุยไหมคะอยากคุยค่ะ
มีอะไรให้น่ารู้วะไม่เห็นมีอะไรให้น่ารู้
มันก็มีแต่เรื่องเก่าๆเอาจริงเลยอีดอก หน้าร้านกูไม่ เอาจริงๆนะสิบคนนะมีสักคนมั้งสองคน เอาว่าให้คนหนึ่งอะ ที่แบบแบบตั้งใจมาถามเรื่องส่วนตัวโดยเฉพาะอะเพราะส่วนมากเขามาซื้อยำอะ ก็มีแต่ในเฟซนั่นแหละอีดอกโอ้โห ทำเก่ง แต่ในเรื่องความจริงเขาไม่ถามนะบ้านใครบ้านมัน ซื้อยำก็กลับแค่นั้นอะ จะจะพิมพ์อะไรนะคะจะด่าอะไรนะคะให้เกียรติคนตายด้วยค่ะ
ตำรวจมาแล้ว
อะไรแล้วเหรอคืนแรกเอาอะไรกระเพาะปลา
อะไรอะ
แล้วน้
คือที่ผ่านไปที่หายไปอะ <coughs> คือหนึ่งเบียร์โดนด่าเรื่องอะไรไหม เบียร์เป็นคนที่โรคจิตชอบไปอ่านเม้นที่มันด่าเบียร์แล้วก็ไม่ยอมกดบล็อกนี่ที่เบียร์โดนด่าบ่อยมาก และเบียร์ก็โรคเป็นเอาจริงเป็นโรคเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ สายตาเหมือนนะเหมือนสายตาดอกทองอ่ะก็ไปจึ้งอยู่พอดีกับอีเม้นที่ด่าแล้วก็ไปอ่านทำไมไม่รู้ แทนที่หยุดกึกสักนิดสักหนึ่งวินาทีก่อนแล้วไปอ่านอย่างเงี้ย อ่านอันอื่นอะ สรุปฟ้าไก่ชนเขียนว่าอะไรเจ๊ เอาอีกแล้วเหยื่อฟ้าไก่ชนยังอยู่เยอะวะ
ำชื่อฟ้าเอ็กไก่ชน แค่นั้นแหละที่จำได้
ต้องทาแรงขนาดนั้นเลยเหรอคะเพราะหน้าเบียร์ใช้คำว่าผิวไม่ได้ค่ะ ต้องเรียกว่าหนังกำพร้าหน้า ยืนไว้อะไรหนึ่งนาทีอีดอกเขาเปิดช่องนิดหนึ่งเอาแล้วแหละ ยังขายอยู่นะจ๊ะ
หิวอะแต่ไม่รู้จะกินอะไรอะ
ยังทำงานทำยังทำมาหากินปกติอะค่ะ บนโลกความเป็นจริงก็สนุกดีค่ะ ไปโรงแรมแทบทุกคืนเลย
จุ๊บปะ
จุ๊บเปาะ แต่งหน้าทำไมเจ๊เดี๋ยวสวย เอา
เดี๋ยวถามเดี๋ยวเดี๋ยวสวย
อืม แล้วหน้าเบียร์ก็บอกอยู่มันจันทโคลบขนาดนี้ เนี่ยแล้วเบียร์ถึงบอกว่าเบียร์ไม่อยากขายแต่วันก็เพราะวันนี้แหละ เบียร์เป็นคนที่ออกกลางวันเที่ยงไม่ได้มันเขียว <laughs> ออกไม่ได้แล้วน้ำมนต์มันอยู่ได้มันอยู่ที่เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย มันอุบอยู่ข้างในมันก็ไม่เขียวไง
แม่
ทาคิ้วทำไมทาแป้งทำไมต้อง เบี้ยวปากไม่รู้อ่ะ แต่วันนี้เงียบนะ
เมื่อวานเงียบกว่า
เมาเงียบกว่า ออสเตรเลียสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ทำไมแบบว่า ให้นวรัตน์ไปช่วยแต่งหน้า โจ๊ก เจเบียร์ชอบอ่านคอมเมนต์ด่าเออเบียร์ก็ว่าทำไมก็ หลายคนเขาก็บอกไปนะว่าแล้วเจ๊จะไปอ่านคอมเมนต์ที่มันด่าทำไมเขาก็จะแคปเขาจะบันทึกไอ้ตรงที่เราด่าเออเออกูก็โรคจิตนะอีดอก กูก็แปลกนะอ่ะเขาก็บอกนะแต่กูก็ยังไปอ่านเอ้ยไม่ใช่ยังไปอ่านยังไปอะไรนะ ยังไปพูดอ่ะ เออไม่พูดแล้ว ที่นี่หนาวสิบองศา เตาะปากให้ดูหน่อยเดี๋ยวกดไลค์ให้โอ้โหอีดอกเป็นเกียรติกับกูมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้กูเอากดเอายอดไลค์ไปแลกข้าวอีซี่โกในเซเว่นแดกซะหน่อย <laughs> ไอที่ไลค์ไม่ใช่อะไรนะกูอยากไลค์กูก็ไลค์กูไม่อยากไลค์ก็ไม่ไลค์อันนี้กลัวคนลืมกูว่ากูยังอยู่ไหมคนบางคนก็บอกว่าอีเจ๊เบียร์โดนรถชนตายมั่งบางคนก็บอก เจ๊งไปแล้วบางคนก็บอกปิดไปแล้วป่ากูยังอยู่ค่ะ
ร้านยำเลย
ทำนานมาก
เอ๊ะนี่นะร้อง
ไลค์แล้วก็ลบนะคะไม่ต้องใส่ใจมากใครเข้ามาเข้าใครเข้ามาทันก็มาทันค่ะนะคะ
นะคะ
นะคะ คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ อยากแบ่งความหนาวให้กับเจ๊เบียร์ยังไม่เอา เจ๊จริงจังเรื่องปลาเค็มหน่อยเบียร์ขายหน้าร้านจ้าเบียร์ขายหน้าร้านจ้าลูกค้าจ๋า เจ๊อย่ากดนะทำไมเจ๊ลบโพสต์เก่าๆออกหมดเลยคะกดขายคือหนึ่งคือเข้าใจไหม ไม่ต้องเข้าไปอะไรแบบ จะพูดยังไงดีอะพิมพ์
อะไรอ่ะ
ให้มันแบบไม่ต้องไปแบบอะไรกับอดีตใช่ไหม
มันไม่ต้องพูดอ่ะ
เออก็เนี่ยอยู่แค่ตรงเนี้ยอยู่กับกูแค่ตรงเนี้ยคือจะรู้จักเบียร์ก็รู้จักแค่ตรงเนี้ยณปัจจุบันตรงเนี้ยเข้าใจไหม ไม่ต้องมานั่งขุดนั่งอะไรเลยรำคาญเนี่ยอยู่กับคุยกันตรงเนี้ยถ้ามานั่งคุยกับอดีตเอาเอาเอาเรื่องอดีตมาคุยกับปัจจุบันก็คุยกันไม่รู้เรื่องอ่ะ คุยกันของคุยกันในส่วนของเรื่องของวันเนี้ยคุยเสร็จลบทิ้งไลฟ์เสร็จลบทิ้งไลฟ์เสร็จลบทิ้งพออย่างเงี้ยพอ ปลาเค็มได้ข่าวรับมาบวกกำไรเหรอคะ
เอ้า
เดี๋ยวก่อนขายของไม่ขายกำไรกูทำทำไมวะอีดอก อีดอกขายของ โอ้ my god ไลฟ์จบคือจบใช่ค่ะใครทันคือทันใครไม่ทันไม่ย้อนเข้าไปอ่านไม่ย้อนเข้าไปตอบจะตอบต่อเมื่อมีอารมณ์ตอบจะตอบต่อเมื่อที่มัน จำเป็นที่จะตอบอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าตอบ ถ้าอยากตอบก็ตอบอะ <laughs> คือคุยกันแค่ตรงนี้พอ คุยกันแค่ตรงนี้พอ นั่นแหละ คือไลฟ์เสร็จลบไลฟ์เสร็จลบไม่งั้นก็มานั่งพอย้อนปุ๊บมานั่งถามอย่างเงี้ยพอ พอแล้ว อยู่แค่นี้พอ ขายอยู่ตอนไหนจ๊ะ อยู่ อะไรวะหนูไม่เข้าใจอ่ะพี่บอม อะไรกูงงรับบางมานำบวกกำไรสามสิบบวกสามอะไรวะไม่เข้าใจอ่ะ อะไรวะพี่บอม พรุ่งนี้ขายไหมคะขายค่ะ ปลาเค็มเท่าไหร่เจ๊ไม่สนหรอกว่าทุนเท่าไหร่กูจะแดกเลิศปรบมือให้พี่จูด้วยค่ะพี่จูขาขอบคุณด้วยค่ะสำหรับสปอนเซอร์รายใหญ่ของนครชัยศรีค่ะเจ๊จู <laughs> เลิศ พี่จูกูถูกใจคุณแม่กูมาก
มียำปลาปลากระเป้าไหมคะ
ทำแดกเองอีดอกให้หนามที่มีหีไปนั่นนะ ปลาเค็มเท่าไหร่เจ๊ไม่สนหรอกว่าทุนเท่าไหร่กูจะแดก อดีตนะมีแต่คนแคปไม่ได้เราไม่สนใจแคปไปเลยค่ะเบียร์ส่วนปัจจุบันคุยกับคนปัจจุบันค่ะอดีตไม่ย้อนไปคุยเลย นอกจากใครมาถามกูหน้าบ้านเท่านั้นแหละ จมูกแพ้อะไรคะมันโดนแดด คือหนึ่งก็ ไลฟ์สดเนี่ยคือไลฟ์สดเอาไว้คุยคุยกันเวลาอย่างเงี้ย เดี๋ยวหาว่ากูตายเดี๋ยวหาว่าเจ๊งเดี๋ยวหาว่าเนี้ยก็คือก็ยังอยู่แหละก็ยังอยู่ปกติ ปกติ ปกติเลย เจ๊บอมอะไรวะ ตอนนี้อยู่ตรงไหนตาอืม อะไรวะเคหะจ้า พี่อยู่ร้านอะไรวะ เคหะจ้า อืม ไปเล่นน้ำกันครับไม่ได้ค่ะเดี๋ยวตำรวจจับตอนเนี้ยชุมนุมไม่ได้ ไปเล่นน้ำคลองไม่ได้เลยทั้งๆที่พิมพ์เหมือนไอ้ผ้าปิวลูกพิมพ์พิมพ์
ปิวไปไหน
ปิวไปไหนปิวมันปิวถลกขึ้น
เออพี่เบียร์นี่ยังไม่ทันถลกไปไหนเลย
เจ๊มีความรู้สึกว่าไง เจ๊ขายปลาเค็มแล้วใช่ค่ะ มีพิกัดไหมคะอยู่ ในไอ้นี่เคหะนครชัยศรีเลยค่ะลูกค้า เคหะบางพีเหรอคะไม่ใช่เคหะบางพีค่ะคุณพี่คะคุณพี่อยู่จังหวัดไหนคะ ให้กูเหนื่อยแล้วนะไต่ว่องเร็วหยิบมา ให้สังเกตอะไรนะคะว่าเบียร์ไม่อ่านคอมเมนต์ใครนะคะ
แล้วเป็นไร
เบียร์เลือกอ่านเฉพาะเบียร์เลือกอ่านเฉพาะคอมเมนต์ที่เบียร์อยากอ่านนะคะ คำถามแต่ละคำถาม ไม่เป็นไรค่ะเบียร์เลือกอ่านได้ค่ะถามมาเลยค่ะ คุณทุกคนมีสิทธิ์ถามนะคะถามอะไรก็ได้ค่ะคุณพี่อยู่จังหวัดไหนคะแต่เจ๊เบียร์มีสิทธิ์อ่านคำถามได้ค่ะเดี๋ยวกูใช้สติก่อน ขอบคุณนะคะเจ๊ค่ะคุณพี่ปูเป้ ทำไมไปหาเจ๊ที่ประจวบไม่เจอจ้าพี่เบียร์มาอยู่นี่ประมาณสามชั่วอายุคนแล้วนะคะคุณน้องคุณน้องตื่นคุณน้องออกมาลูกไปอยู่ไหนมาคะอยู่นานดอก เจ๊ส่งไหมปลาเค็ม เบียร์ขายตามตลาดนะคะถ่ายขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะลูกค้าเบียร์ทำไม่เป็นเอาจริง เจ๊อยากกินยำมาได้ค่ะ ที่เขียนคิ้วราคาถูกจังค่ะสิบบาทเยอะแยะค่ะ เนี่ยมันทำให้เห็นว่าดินสอคิ้วเขียนคิ้วสิบบาทก็เขียนได้ปะ เนี่ยก็เขียนได้อะมันก็เป็นคิ้วอะทำไมพอเขียนแล้วเหมือนข้อศอกเหรอ <laughs> พอแต่งปุ๊บก็หน้าเหมือนใหม่ดาวิกาปะ ขอดูปลาเค็มหน่อยค่ะมาหน้าร้านเลยค่ะมาซื้อแล้วกลับบ้านไปค่ะจะถ่ายสักยี่สิบรูปก็ได้ค่ะ เจ๊อย่าส่งเลยเดี๋ยวเน่าคำว่าปลาเค็มมันก็ต้องเน่าก่อนแหละค่ะ <laughs> ปลาเค็มมันต้องเน่าก่อนไหม ไม่งั้นมันจะเขาเรียกว่าปลาเค็มได้ไงอ่ะมันมันคือปลาเค็มมันต้องเน่าไหมวะ
อืม
ใช่ไหม
ถ้าหลายวันนะ
เออปลาเค็มมันต้องเขาต้องทำให้มันเป็นลักษณะอย่างนั้นก่อนอะ คือมันไม่ใช่ปลาทูสดนะ มีสิทธิ์ถามได้แต่เลือกที่จะตอบหรือเปล่าเออนั่นแหละทุกคนมีสิทธิ์ถามได้ขึ้นอยู่กับเบียร์ว่าเบียร์จะเลือกตอบในคำถามของใครจะอ่านใครแค่นั้นค่ะพิมพ์ต่อไปค่ะถ้าไม่เมื่อยถ้าค่าเน็ตเลิศพิมพ์ไปเลยค่ะ ขายหน้าร้านก็พอค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่เพิ่มมาแบบช่วยเพิ่มนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากๆค่ะรักทุกคนนะคะ สิบบาทมันก็แค่เขียนคิ้วคนก็ขายกันทั้งเยอะแยะทั้งประเทศไทย ชอบเจมากค่ะขอบพระคุณค่ะ คิดถึงเจจังเลยค่ะพี่แก้ว ไม่ได้เกลียดเจนะแต่ชอบพิมพ์กัดเฉยๆคือเรากัดแบบสนุกสนุกอะโอเคคือเราจะรู้เข้าใจไหมแต่บางที ยังไงวะคืออะไม่ต้องไปพาดพิงอะคือไลฟ์สดของเราเราคุยแต่เรื่องของเรา พอจะคุยอะไรก็แล้วแต่ให้มันแบบว่า ยังไงอะ คุยกันแบบไม่ต้องไปพูดเรื่องชาวบ้านอะเข้าใจไหม คุยแต่เรื่องเบียร์พออะ เจ๊ก็เอาที่อยู่ลูกค้าไปแล้วก็ส่งพัสดุ เจ๊ขับเจ๊แต่งหน้าเหมือนตอนคำแมงกะไซเลยโอ้ยอีดอกคนที่เป็นคนที่ไหนอยู่เนี่ย <laughs> แมงกะไซ คุณพี่อยู่จังหวัดไหนคะ ใช้คำว่าแมงกะไซเนี่ย พิมพ์ถ้าเกิดว่าเราพิมพ์ถ้าเกิดว่าเราสั่งมาจะให้ติดต่อพิมพ์หรอ ไง
อืม
หรอ
ได้
ได้ใช่ไหม
ได้
ถ้าเกิดใครสนใจปลาเค็มนะคะลูกค้าขาสนใจ inbox
ก็อินบอกมาดิ
นะคะลูกค้าใครสนใจ inbox ไปที่น้องพิมพ์เลยนะคะ นครชัยศรีมันไกลค่ะลูกค้าเดี๋ยวมีโอกาสหน้าเดี๋ยวไปย้ายไปหาใกล้ๆนะ ล่าสุดอีดอกจะทะลุที่อีดอกเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดแล้วจ้ะ เจ๊ดิเคยเป็นโสเภณีจริงเหรอ ฉันรับไม่ได้กับคำถามนี้
เสียใจมาก
ฉันรับไม่ได้จริง ฉันรับไม่ได้เลยกับคำถามนี้ ฉันพูดเลยพิม รู้สึกมันเป็นการแบบ ดูถูกฉันมากอ่ะ ฉันจะไปต้องไปเป็นโสเภณีหรอพิม
ยิ่งกว่านั้น
พี่ดูเหมือนเหรอ พี่จะต้องไปทำงานต่ำๆอะไรขนาดนั้นเหรอ
พี่มนต์ตื่นมาตอบดิ พี่มนต์ขึ้นสวรรค์เลย
ฉันแบบสตันมากกับคำถามนี้ ฉันดูเหมือนเป็น
ยังไม่หลับยังไม่หลับ
ฉันถามว่าเขาถามฉันว่าเจเบียร์เคยเป็นโสเภณีเหรอ
ฮะ
ใช่
อะไรนะ
เขาถามว่าฉันเคยเป็นโสเภณีเหรอ
บอกเขาไปดิยิ่งกว่านั้นนี่ หยอดเหรียญปิ้ง
ฟังพูดสลับเลย
ถามฉันว่า ฉันแบบ ฉันเหมือน โอ๊ย ตายแล้วฉันไม่คิดว่าคำถามนี้จะเกิดขึ้นกับตัวฉันไงพิมพ์คือโดยด้วยตัวฉันวางตัวดีมาตลอดใช่ไหม
หรอ
ต่อสังคมอ่ะ
หรอ
คือฉันจะไม่ให้ใครรู้ภูมิหลังฉันเลย
แล้วแต่
คือทุกคนรู้ว่าฉันเป็นโสเภณีมาแล้วอ๋อ
พี่เสียใจมาก
ไม่ใช่มาก นะคะเจอขอบคุณค่ะ เจ๊ไปขายหน้าธนาคารตอนแบบแบบตอนนั้นแบบตรงนั้นฝุ่นเยอะค่ะต้องยอมรับว่าฝุ่นเยอะมากค่ะฝุ่นเยอะมากๆเลยค่ะ คิ้วเหมือนกูไม่เท่ากันข้างนี้สูงกว่า ฝุ่นมันเยอะแล้วก็ แล้วก็ว่ะ แล้วก็เออคือคนน่ะ เขาห้ามจอดรถเขาห้ามจอดรถตรงนั้นแล้วฝุ่นมันเยอะมากค่ะ
คือตำรวจไล่อยู่
ใช่ตำรวจไล่อีดอกตำรวจพูดทะเลาะกันเจเบียร์เจเบียร์บอกลูกค้าขยับรถออกไปอีกบอกลูกค้าขยับรถไปอีก
เออประจำเลย
จำมาจำเลยอีดอกพอลูกค้ามาจอดรถเอาแล้วตำรวจมาแล้วขับรถยนต์มาเจเบียร์เจเบียร์ บอกลูกค้าขยับรถออกไปหน่อย บอกลูกค้าขยับรถออกไปหน่อยอีดอก What's up yo กินเก่ง มนพี่เบียร์ขออะไรมนอย่างได้ไหมขอปลากระป๋องหนึ่งกระป๋องโอเคขอบคุณค่ะมนมีข้าวเปล่าไหม
นู่นล่าสุดหิวกันเลย
อ๋อ ล่าสุดหิวพิมพ์พี่เบียร์ไม่เคยใช้พิมพ์เลยเอาจริงตั้งแต่เกิดมาสาบาน พิมพ์ขอร้องเลยว่า
ไม่ว่า
พี่พิมพ์ซื้อข้าวพี่เบียร์สิบบาท
ไม่
เอาเดี๋ยวไปมาซื้อข้าวก่อน อีโด
ไหนมาก็ไม่
ไปเองก็ได้เหี้ย
ล่าสุดหิวก็เป็นแถว กินข้าวมาเผื่อน้องด้วยดีมาก ไม่พิมพ์ยำเผื่อทุกคน
เอ๊ะ แล้วถ้าเราจะขายของอะทำยังไงวะ
ขายอะไร
ขายไม่ให้เป็นโพสต์ขายไปเลยนครศรีแล้วนะ
ก็พูดแล้วแต่ว่าถ้าเกิดว่าคนจะเอาแบบส่งอะไรอย่างเงี้ยได้ให้ทักมาหาเบียร์
อ่ะฮะ คุณลูกค้าคะถ้าใครสนใจปลาเค็มนะคะติดต่อไปทางน้องพิมพ์ได้เลยนะคะปลาเค็มเราสะอาดมากนะคะเป็นปลาเค็มมาจากประจวบค่ะสะอาดมากเลยค่ะสะอาดผนังหน้าไหมคะ
ได้ค่ะคุณพี่ ปลาเค็มทุกอย่างเลย ค่ะ
ปลาจ้าลูกค้ามาแล้ว
อันนี้เป็นปลามันมีปลาทูมันปลาทูหอม
อันนี้เป็นปลาทูอะไรวะปลาทูหอมปลาทูมันนะลูกค้าอันนี้เป็นปลาอินทรีปลาแข็งครับ อันนี้ใช้ทั้งหกสิบบาทเลยลูกค้าจ๋า อันนี้ปลาทูหอมค่ะอันนี้จะเค็มน้อยนะคะเค็มน้อยทั้งคู่ค่ะ เค็มน้อยค่ะที่นี่จะไม่ทำเค็มเยอะคนประจวบคนไอ้นี่จะทำเค็มเยอะเยอะเนาะ ขอบพระคุณค่ะ ร้อยหกสิบบาทพูดประมาณเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด แบงค์ห้าร้อย รับมาห้าร้อยบาททอน สี่ร้อยสี่สิบบวกเลขก่อน บวกเลขเยอะเลย สี่ร้อย ขอบพระคุณมากค่ะเชิญเลยค่ะ กินข้าวกับปลากระป๋อง
หาเลย ขาหมูไหนอะ
อะไรอ่ะ
ขาหมูนะ
กินข้าวในนี้ได้ใช่ไหม อันนี้คืออะไร
เราบอกว่าไงหมู
ฮะ
ขาหมูมีปะ แล้วก็
อ๋อเจอแล้ว อ๋อที่ข้ามจานอยู่นี่ อ๋อนี่คือที่ข้ามจาน พอๆกับกูเลย ไม่ได้แดกแล้วชาเย็นนะ
ฮะ
ไม่แดก
เออพี่เห็นเขาสั่งชาเย็นนานแล้ว
ไม่ได้แดกแล้ว
สั่งเหรอ หรือว่าพูดเล่น
เอา หายเห็นจะเล่น TikTok เบียร์ชอบเข้าไอ้นี่มากกว่าเล่นอะไรวะตัวเอง
ร้องเลย
ไอ้ร้องเพลงอ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะ เขาเรียกแอปพลิเคชันอะไรนะ V-Sing V-Sing อะไรสักอย่างนี่แหละไปชอบเล่น
เพราะในนั้นมีผู้ชายเยอะ
ไม่มันนั้นไม่ดีร้องเพลงไง
หรอ
คือชอบร้องเพลงใช่ปะ กินข้าวกันอะไรคะปลากระป๋องค่ะ ไม่รู้กินอะไรหยิบมาเจอเนี่ยกิน สบายดีครับผม พี่กบฉันมีปลาเค็มด้วย เจเล่นบีทอกไหมหนูบีทอกมาตั้งแต่สมัยไหนแล้วตั้งแต่สมัยพี่บีพี่พิมพ์เพิ่งมีผัวเนาะ เนี่ยพิมพ์เจอเนี่ยพิมพ์เจอผัวก็เพราะบีทอกนี่แหละ
หรอไม่เคยเล่นอ่ะ
<laughs> ออแหละ พิมพ์ไม่ตอแหละลูก
พี่ไม่เคยเล่นจริง
สาบาน
จริง
พิมพ์ไม่เคยเล่นบีทอกหรอ
พี่มีผัวว่าไฮไฟ
<laughs> อีดอกโบราณก็ไปเจอผัวไฮไฟ เจร้องเพลงในแอปเมื่อวานพอขอบคุณค่ะน่าจะไปชอบร้องเพลงในนั้นแหละ
พี่มนต์กินกับน้องนะ จ้ะ น้องเห็นแล้วเห็นเห็นตรงเนี้ยก็เจ๊
ได้นะ ได้ได้ลูกเอาแช่น้ำก่อนนะ
ข้าวปลาป่องง่ายๆไม่ต้องเรื่องเยอะ กินเหมือนกัน
เราจะได้กินด้วยกัน
เดี๋ยวกินด้วยนะ เผ็ดป่ะ
ไม่
เอากินเลย ไม่แดก
ไม่กินเหรอ
ต้องกิน
แล้วทำไม่เผ็ดแล้วกูไม่อร่อยอ่ะ
วันนี้ฉันอยากกินแบบไม่ค่อยเผ็ด
ทำกินเอง
อีดอกปลาเค็มเลยพี่กบพี่กบ มึงขับมาหน้าร้านหนูดิ มาช่วยน้องอุดหนุนมั่ง ช่วยน้องอุดหนุนมั่ง โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะสั่งข้าวโพดพี่กบแล้วนะ แต่จะกินงั้นไม่กล้า ขายยำไม้พายค่ะพิมพ์ขายอยู่ สวัสดีจ้า พี่สายสวัสดีค่ะ ร้องเพลงเพราะพี่สายดูก็ได้ดูค่ะครับค่ะ ปลากระป๋องอร่อยอ่ะ รสอ่ะ ชอบน้ำแฉะๆ ในเมืองนครปฐมฝนมาแล้วค่ะ วันนี้เจ๊ขายยำขายอยู่ค่ะเนี่ยขายหน้าบ้านน้องพิมพ์ขายอยู่ มีปลาอินทรีไหมคะมีค่ะสนใจติดต่อไปทางน้องพิมพ์เลยค่ะ แม่บ้านหนูฝนจะตกมาปักตะไคร้ให้หน่อย กูว่าสึนามิแดกซัดเลย พอ
ของไปไหนคะ
กระป๋อง
เอาไปตั้ง
ขอบคุณค่ะโอ้อีดอกมันลูกเมียน้อยนะให้กูแดก อืม กินน้ำปลาโชว์เลยเจ๊วะ
ไปถามหา
ปะ ปกติไม่มีกล้องเบียร์ก็กินน้ำปลาเปล่าๆเบียร์โรคจิตไอ้น้องมนด่าประจำฉันชอบอะเอาน้ำปลามาหยดหยดใส่อะไรใส่ช้อนแล้วก็มานั่งกินซดน่ะ
ปลาเค็มลูกค้า
เออ ที่ปรานบุรีฝนตกหนักมากค่ะแม่ ครับผม ระวังตัวเองกันด้วยนะคะอาจจะฟ้าผ่ากันได้ใครสาบานไม่เยอะ กูนี่แหละคนแรก ใครทางไกลใครที่อยู่ทางไกลนะคะ สนใจปลาเค็มนะคะลูกค้าขา จะมีปลาอินทรีนะคะ ทำไมต้องทำไมต้องทำเสียงสองอะ จะมีปลาอินทรีนะจ๊ะแล้วก็จะมีปลาทูมันปลาทูหอมอ่าแล้วก็จะมีปลาหางแข็งจ้ะเข้าไปหาน้องพิมพ์ได้เลยนะจ๊ะลูกค้าขา ติดต่อน้องพิมพ์ได้เลยนะคะลูกค้าใครที่สนใจนะคะขอคนที่สนใจจริงๆนะคะเบียร์กับน้องพิมพ์จะได้มีรายได้นะลูกค้าขาไม่ล้อเล่นนะล้อเล่นโดนตบ